สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้จะพาชมบอนสีนะคะ ซึ่งเป็นกระแสกำลังนิยมนะคะ ซึ่งได้ปลูกไว้เป็นเวลาประมาณ 1 ปีนะคะทำให้สวยเป็นธรรมชาตินะคะ สีสันเสมือนว่าเป็นดงบอนสีเลยนะคะ แล้วก็ได้นำมาปลูกใส่กระถางไว้บ้างก็มีค่ะนะคะ เชิญชมนะคะ มีหลายๆชนิดมีทั้งช้างเผือกใบบัวนะคะ ทับทิมเม็ดแดง ทับทิมสีชมพูนะคะ อีเหนานะคะกำลังมาแรงนะคะ ร่อนทองก็มีค่ะนะคะ มีหลายชนิดด้วยกัน ซึ่งปลูกนะคะ ดูแลอุดมสมบูรณ์ ดูดีนะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ แข็งแรง ซึ่งการใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ คือปุ๋ยไข่ แล้วก็นะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ใส่รวมกัน รวมทั้งปุ๋ยคอกด้วยนะคะทำให้พืชพันธุ์บอนสีของเรานี้สวยงามเป็นธรรมชาติดีค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาชมการผ่าบอนสีนะคะที่ทำได้แล้วงอกประมาณ 100% นะคะ นับต้นได้เลยค่ะ นับไว้ว่ามีเท่าไหร่ก็จะงอกทุกต้นนะคะ ขอเชิญชมค่ะ ดูธรรมชาติไปด้วยนะคะนะคะ ถุงเงินถุงทองค่ะนะคะ ได้ผ่าหัวนะคะ ประมาณเกือบ 1 เดือนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ขึ้นทุกต้นนะคะ นกกระทาค่ะขึ้นหมดเลยค่ะ ผ่าแล้วก็มีวิธีการตามขั้นตอนที่ได้ศึกษานะคะ ดูแล้วก็สามารถขึ้น 100% นะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ได้ปลูกไว้นะคะ ซึ่งวันต่อไปจะพาทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยไข่นะคะ ให้ชมว่าที่ใส่ปุ๋ยทุกวันนี้ไม่มีสารพิษนะคะ เป็นปุ๋ยที่ผลิตขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ไข่ไก่ของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาทำในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมบอนสีนะคะซึ่งผ่าหัวนี้ขึ้น 100% ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่ติดตามชมค่ะ